ปั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาซื้อป๊อปอิทกันนะคะที่ราชภัฏค่ะ ที่
อยู่ร้านไหนครับ
ร้าน
ทุกอย่าง20 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เอาอันนี้กายโม่
บริการไอโม่ด้วย
แล้วก็มีป๊อปอิทแบบกดๆนะคะไปกันเลย
เนาะ เย้ร้านอยู่ไหนไปที่
นี่ค่ะร้านอยู่นี่ค่ะร้านมีนะคะ
มันจะมีไหมเนาะ
นี่แล้วไม่รู้เหมือนกัน
อะไรมา
ไป ใส่เอาแมสขึ้นด้วย มันอยู่ตรงไหนทางนี้ไม่ใช่เหรอมานี่
ทางไหนอ่ะ
นี่ถามพี่เขาดิ
หาอะไรคะ นั่นไงคะเหลือแค่นั้นเลย
เฮ้ย
ป้านี่นี่
นี่ป๊อปอิทอยู่นี่
เอาอันนี้
ไหนดูซิจับมาดูซิ ไหนของเขาบ้านอยู่ไหนรูปอะไรน่ะ
มันรูปเอามันรูป นี่มันรูปอะไรวะ นี่มันรูปอะไรวะ ได้แล้ว
หืม
ไอ้บิได้
ไหนเงินในตังอยู่ไหนตัง
นี่มาดิตาดิเจอกับพี่วันยาดิช่วยกู
เอาไปวางให้พี่เขาใส่ถุงให้ก่อนไปเร็ว
เฮ้ย
ร้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างประตูข้างล่างนะคะ
ไม่วาง ข้าวปั้นวางลูกใส่
ใส่ถุงไหมคะ
ไปบ้าน
ถุงครับ
ไม่มาเอาถุงเราใช่ไหม120
ใส่ถุง
บาท
ขอบคุณครับหรือยัง
แดงแดง
เอ้ได้แล้วไปกลับบ้านได้คราวนี้ เปิดประตูด้วย ไปเลย ไปลูกไป
แดงเนี่ย แดงมากเป็นตัวแดง
มาคนละอันแล้วครับจะกลับบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อหนูจะไปเล่นถึงรถนะคะ
ไปรอที่รถครับ ครับ ตัวอะไรเอ่ยงูกัดขา
ให้เดือนแค่เดือนเอง
ไป เปิดรถพี่ปันเปิดรถได้ไหม
ได้
กระปั้นถอยหลบลูกกระปั้นหลบก่อน ดึง นั่ง ไปครับขึ้นรถครับ ได้ความผิดแล้วกลับบ้านได้ครับ เอาของวางไว้ก่อนครับ
กลับเลยนะ
น้องขึ้นรถไม่ได้ก่อนครับ
ฮะ ไปเล่นนะ เล่นนะคะ
เย่บ๊ายบายก่อนที่จะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายก่อนดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านนะครับ
ไปเล่นที่นี่
เอามาปิดแล้ว เล่นที่ไหนครับ
เล่นที่นี่ครับรถครับ
รถครับ